เอาละค่ะสำหรับคนที่มีสีผิวนะคะแล้วก็อยากจะทำสีผมบางคนเนี่ยพอคิดไปคิดมาแล้วมันจะทำให้สีออกมาเนี่ยทำให้ผิวเนี่ยยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมนะแล้วก็หน้าอาจจะหมองคล้ำ คุณเคยคิดไหมคะว่าคนที่มีผิวสีเข้มๆสีคล้ำหรือว่าผิวสีน้ำผึ้งเนี่ยควรจะต้องทำผมสีอะไรถึงจะเหมาะนะฮะไม่ให้ขัดกับสีผิวของตัวมากจนเกินไปทำแล้วก็ไม่ให้เกิดหน้าคล้ำอะไรทำนองนี้อ่ะมันกลายเป็นคำถามเยอะแยะมากมายสำหรับคุณสาวๆนะคะคุณผู้ชายด้วยแหละเมื่อกี้ก็แอบมาถามว่าผิวอย่างเงี้ยคล้ำๆจะทำสีผมอะไรเด้วันนี้เราก็เลยมีคำตอบมาให้สำหรับสาวผิวเราเรียกว่าสองสีนะฮะหนุ่มด้วยก็ได้นะว่าคุณจะทำแบบไหนที่จะเหมาะกับโทนสีผิวของคุณรับรองจะทำให้คุณนั้นดูเรียกได้ว่าสดใสมากยิ่งขึ้นนี
ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะดังนั้นเรามาดูกันก่อนนะคะว่าสีผิวของคุณเป็นแบบไหนแล้วเราจะได้รู้ค่ะว่าสีผมที่เหมาะเนี่ยจะเป็นแบบไหนเหมือนกันนะคะอ่ะถ้าเกิดคุณเป็นสาวนะคะที่มีสี
่
olive ค่ะก็คือออกจะเป็นสีแทนสวยออกแบบเทาๆหน่อยนะคะก็อันนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็นส่วนผสมนะคะของเม็ดเลือดสีเหลืองกับสีเขียวสีผิวโทนนี้เนี่ยถือว่าโชคดีสุดๆเลยนะเพราะว่าเหมาะกับสีผมแทบจะทุกโทนเลยค่ะจะทำอินเทรนด์แบบผมสีเทาก็ได้หรือว่าอยากจะทำซึ่งถ้าทำแล้วเนี่ยแล้วอยากทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ยดูสว่างแบบนี้
อืม
เขาเรียกว่า Granny Hair เองนะคะ
อืม
ก็อาจจะเลี่ยงสีน้ำตาลเรียบๆที่ดูธรรมดาเกินไปแล้วก็เลี่ยงการทำสีม่วงเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยดูหมองลงถ้าเกิดคุณเป็นคนแบบสีผิวแทนๆเทาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ ก็ได้ทุกโทน ย้ำแค่สีม่วงต้องห้ามนิดนึงนะจ๊ะไม่งั้นหน้าจะหมองค่ะ
แต่สีเกรย์เนี่ยมันจะถ้ามุติว่าคนมีอายุแล้วผิวคล้ำเนี่ยนะอย่าทำนะแก่เลย
อืม
เออเมื่อกี้เนี่ยไอ้รูปเนี่ยในรูปเนี่ยสาวๆทั้งนั้นใช่ไหมมันยังสาวอยู่ทำสีเกรย์มันก็ไม่ไม่แก่ไง
จะดูยิ่งสูงวัยขึ้น ค่ะ ได้ทำได้อยู่ <laughs> เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะสับสนระหว่างผมสีเทากับผมหงอกนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยหน้ามันยังสาวอยู่ใช่ปะ
<laughs> ค่ะ
มันทำอย่างงี้มันก็ดูไม่แก่เนี่ยอย่างอมวยเนี่ย
โอ้ดูเปรี้ยว
ก็เช่นกันใช่
นะคะ
แต่แก่แล้วทำไม่ได้นะตาย
อ่ะ <laughs> โอเคมาต่อกันที่สีแทนอมเหลืองหรือว่าผิวสีน้ำผึ้ง
อืม
นะจ๊ะเป็นยังไงสีผิวแบบนี้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของโทนเย็นค่ะแล้วก็เป็นสีผิวที่สาวๆหลายหลายคนเนี่ยอิจฉาแล้วก็ชื่นชอบนะคะเนื่องจากสาวผิวสองสีหรือว่าผิวน้ำผึ้งเนี่ยนะคะจะดูมีเสน่ห์
อืม
น่าดึงดูดเป็นอย่างมาก ดังนั้นสีผมที่สาวๆควรจะทำนะคะ นั่นคือสีผมในโทนน้ำตาลเหลือบประกายทอง หรือว่าสีน้ำตาลอ่อน เพื่อเน้นให้ใบหน้าเนี่ยดูสว่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะยิ่งขับสีผิวน้ำผึ้งของคุณเนี่ยให้หน้าหลงไหลมากกว่าเดิมด้วย สาวๆที่ผิวสีนี้นะคะ สามารถเลือกทำสีผมได้ง่ายที่สุดค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าสามารถทำได้เลย ทุกสีที่เขาฮิตกันทำได้หมดเลยนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ โทนสีที่ควรหลีกเลี่ยงนั่นก็คือสีม่วงแล้วก็สีแดงดำนะจ๊ะทำแล้วจะดูคล้ำๆหม่นหมองดูหน้าหมองๆอืม
อ่ะสีผิวต่อไปสำหรับเป็นสีผิวในลักษณะแทนแบบคาราเมลก็คือเหมือนกับเอาเอานมใส่เข้าไปหน่อย มันก็จะเลยดูสว่างขึ้นมาสักนิดหนึ่งประมาณนั้นนะนะสีผิวเป็นนี้จัดเป็นแบบว่าโทนร้อนเลยทีเดียวนะคะมีทั้งเหลืองแล้วก็ทองแดงผสมอยู่นะจึงแนะนำให้ทำสีผมในโทนร้อนอย่างเช่นสีส้ม
สว่างขึ้นมา ค่ะ
สีน้ำตาลแดงหรือว่าสีน้ำตาลทอง นี่ในลักษณะแบบนี้ที่คุณเห็นเนาะแต่ว่าไม่ควรทำสีสว่างทั้งศีรษะนะควรจะแซมด้วยสีโทนร้อนอย่างที่แนะนำนะอย่างเช่นเป็นส้มน้ำตาลแดงอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยทำให้โทนสีทองเนี่ยนะคะให้ผิวยิ่งดูเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ยดูสว่างสดใสมากขึ้นด้วย
อืม
อ่าสาวผิวคล้ำก็สามารถนะที่จะเลือกสีผมให้เข้ากับสีผิวของคุณได้อย่างง่ายดายมากเลยทีเดียวอย่างที่เราได้แนะนำนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยปัญหาก็คืออย่าพยายามใช้นะฮะสีผมที่ทำให้ผิวของคุณนั้นดูคล้ำมากลงไปกว่านี้อีกนะคะดูเอานะคะว่าสีผิวของคุณเป็นสีผิวแบบไหนแทนมากแทนน้อยนะผิวคล้ำมากคล้ำน้อยขนาดไหนนะโทนสีผมเนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าของคุณเนี่ยสว่างขึ้นได้เลยทีเดียวจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูต่อใน
อืม
Facebook ของเราได้นะเข้าไปในบันเทิงปากม้านะฮะแล้วก็จะไปเห็นว่าเราก็จะบอกรายละเอียดว่าสีผิวอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เอ่อเข้มขนาดนี้ควรจะให้โทนเป็นยังไงนะเข้มอ่อนลงมาหน่อยนะก็ควรจะเป็นโทนในลักษณะแบบไหนแต่ว่าทั้งปวงเอาสรุปง่ายๆอย่างนี้นะคนที่มีผิวเข้มเนี่ย เราไม่ควรที่จะทำผมสีที่ออกมาในลักษณะที่เป็น เอ่อโทนที่เป็นออกทองสว่างมากจนเกินไป
ค่ะ
หรือว่าแบบว่าแบบบรอนซ์อมเขียวอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรที่จะทำสีม่วงม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรที่จะทำนั้นเนี่ยลักษณะเนี่ยมันอยู่ในโทนน้ำตาล จากน้ำตาลเข้มไปจนถึงสว่างอย่างเงี้ยโอเคนั้นก็จะมี
อืม
brown light brown burgundy นะฮะน้ำตาลออกโทนแดงๆหน่อยเบอร์กันดี้ได้แล้วก็สีโค้กประมาณนี้นะฮะซึ่งเหมาะมากสำหรับคนสีผิวสีเข้ม
อืมนี่นะ
ง่ายไหมอันนี้สรุปอย่างเงี้ยมันก็จะได้นึกออกแล้วก็อาจจะแซมไฮไลท์ถ้าสมมุติว่าคนที่อยากจะทำแบบว่าไม่ไม่ทำศีรษะทั้งศีรษะเราก็สามารถจะแซมไฮไลท์ที่มันดูเป็นแบบว่าเบอร์กันดี้สีที่สว่างออกมานิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะทำให้หน้าเราดูเนี้ย ผ่องขึ้น
อืมนะคะ
ในลักษณะแบบนี้
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นสีอะไรวะ
อันนี้มันมันมันแปลงมาหลายสีมากเลยค่ะ
ออก มัน น่าใช่
พอสระแล้ว คือตอนแรกๆทำเนี่ยนะคะ มันก็ได้อีกสีหนึ่งค่ะพี่ม้า พอสระแล้วมันก็เหมือนรวมๆไปจนกลายเป็นสีอะไรไม่แน่ใจ
ก็แสดงว่าช่างเทคนิคไม่เก่ง
ช่างเทคนิคไม่เก่ง อันนี้หนูทำเองค่ะ
เทคนิคสีใช่ไม่เก่งเพราะว่า
<laughs> หนูทำเอง
สีที่ดีเนี่ยนะแล้วก็เวลาทำเนี่ยนะวิธีการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากคือหลายๆคนคิดว่าการทำสีผมด้วยตัวของคุณเองนั้นนะฮะมันก็จะเป็นสิ่งที่ เอ่อได้ได้ได้คำตอบที่ถูกต้องจริงๆผิดหมด
ค่ะ
เพราะว่าการทำสีผมเนี่ยมันสำคัญมากว่าจะต้องเป็นช่างเทคนิคมาทำให้
อืม ค่ะ
เพราะเขาจะรู้แล้วนี่ช่างเนี่ยถ้าไม่ใช่เทคนิคก็ไม่ได้อีก
อืมค่ะ
เพราะว่าอย่างต่างประเทศเวลาเขาเรียนทำผมเนี่ยเขาแยกแผนกเป็นช่างเทคนิคทำสีโดยเฉพาะนะ
ค่ะ
เออดังนั้นไม่จะมาเธอจะมาตรงมาตัดมาอะไรแบบเธอต้องมาทำแยกไปเรียนเนี่ยเรื่องวิธีการทำสีผมอย่างเดียว
ไม่ได้ ก็คือแยกเลย ค่ะ
นั้นมันออกมาเนี่ยเราจะเห็นแบบอย่างในในภาพเมื่อกี้เห็นไหม
ชัดทุกสี
สวยชัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเขาเป็นสีอ่อนนะพวกฝรั่งนั้นอ่ะเขาก็จะต้องเรียนว่าเทคนิคของสำหรับคนผมสีเข้ม
ค่ะ
จะทำยังไงมันจะมีเทคนิคที่ซับซ้อนมากแล้วผมจะไม่พัง
อืม ค่ะ
เนี่ยผมพังหมดแล้ว
เรื่องของเรื่องช่วงเนี้ยเน้นไม่ค่อยเน้นแฟชั่นค่ะ เน้นปกปิด <laughs> เน้นปกปิดลายผมผมสีขาวๆบ้างอย่างเงี้ยค่ะพี่ม้า
อืม
ผมขาวเริ่มมาแล้วค่ะพี่ม้า
อืมผมก็แห้งไปหมด้เลยทีเดียวเชียวอ่ะ
ผมแห ง <laughs> ตัดผมใหม่ดีกว่ากุ๊กไก่
ต้อง บำรุงบำรุง
ชีวิตดี ดู Bright TV